ค่ะก็ไปเดินงานแฟร์นะคะแม่และเด็กค่ะตอนที่เราตั้งครรภ์นะคะแล้วพอเราไปเจอบูธละมุนก็รู้สึกเลยว่าชอบเลยค่ะแล้วก็เลยได้เลือกซื้อละมุนมาให้น้องลียาใช้ ต้องบอกก่อนเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเรียมเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะเลยคิดว่าเราจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่ทำให้ลูกเราไม่แพ้เหมือนกันค่ะแล้วก็เลยเลือกละมุนให้น้องใช้ตั้งแต่เกิดเลยค่ะจนถึงตอนนี้น้องก็ไม่เคยแพ้เลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบจริงๆชอบทุกตัวของละมุนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบที่สุดก็คือโฟมอาบน้ำค่ะก็คือใช้เราไม่แพ้นะคะแล้วตอนนี้ค่ะน้องลิยาโตขึ้นกำลังจะไปโรงเรียนนะคะก็เลยได้เปลี่ยนสูตรมาเป็นละมุนไฮจีนพลัสที่อาบน้ำแล้วสระผมในขวดเดียวกันด้วยค่ะแล้วตั้งแต่น้องเกิดมาจนถึงตอนนี้ที่บอกเลยนะคะน้องใช้แล้วไม่เคยแพ้เลยค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณแม่นะคะอยากจะหาผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติออร์แกนิกนะคะมิเรียมแนะนำเลยค่ะละมุนค่ะ